สวัสดีครับผมอยู่กับเซลล์นันนะครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับเจ้า AION V นะครับผมตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะพามาทดลองขับและรีวิวกันอยู่ไปในตัวเลยนะครับผม ไป ฮะ โอเคตามกันมานะครับ ก็จะบอกได้เลยนะครับผมว่า feel มันเหมือนกันกับการขับ AION Y Plus เลยนะครับ ระบบพวงมาลัยเกียร์นะอย่างเหมือนกันหมดเลย และหน้าจอที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ระบบเขาใช้เป็นระบบเดียวกันกับ High-Tech เอช ที นะครับ ด้านในของประตูนะจะเป็น หนังแบบ soft นะครับ สัมผัสนุ่มๆนะครับผมรอบประตูนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ม่านตานะครับ ที่เขาแจ้งว่าจะมีการอัปเดตระบบเข้ามาเพิ่มนะครับ ตรงนี้ครับวิธีเปิดประตูแบบนี้เลยนะครับ เท่มากๆเลยครับแบบใหม่ครับ ตรงนี้เนี่ยแอบจะยัดของได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นช่องเก็บของเพิ่มเติมนะครับ เป็นเหมือนกับระหว่าง mark จุดนะครับพวงมาลัยก็สวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าสีนี้สุดๆครับ นี่นะ เย็นๆอยู่ อ่า ก็ใช่ครับมีการนวดมีอะไรต่างๆฟังก์ชันเดียวกันกับตัว High-Tech เอช ที อ่า โอ้แผนที่มาแล้ว
แต่หนังนิ่มจริงนะ
เฮ้ยหนังดีมากสัมผัสดีมากครับ โอ้นี่สไลด์สไลด์ได้ยาวมากขายขายยาวดูดิ นี่ดู ยืดได้ถึงนี่เลย อืม โอ้สวยมาก
นี่มีสองจุดนี่นะ
อืม นี่
คืออะไร
อันนี้เป็นตัวระบายอากาศแล้วก็ตัวลำโพงนะครับ อ่า สวยอ่ะ โอ้ย เป็นหนังหมดเลย นี่นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับขึ้นลงได้ อ่าโอเคมีที่ปัดน้ำฝนหลังด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้ที่ฉีดน้ำนะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเฉยๆนะครับอ่า แล้วก็ก้านเกียร์วิธีการขับเหมือน AION Y Plus เลยเหมือนเดิมเลยตบขึ้นสุดนะครับผมก็เป็นถอยหลังลงสุดเป็นเดินหน้านะครับปุ่ม อืม เรียบร้อย อ่าใส่ลูกเกียร์เรียบร้อย นะครับ
สัมผัสเบาะรูปดูดิ
อืม
เอนี่ด้วย
โอ้สัมผัสดีมากอ่ะ
ปรับเอนได้ไหมไอ้นี่เลย
นุ่มมาก อ่าโอ้เบาะนี่ช่องเก็บของนะครับก็ นี่อุณหภูมิลด
เย็นจริง
อืม
เย็นเลยเย็นจริง
ตัวนี้ ปรับองศาได้นะครับ อืม ช่องเสียบ ยู เอส บี อ่าเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ อุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ นี่นี่ไฟไฟตรงนี้ไฟด้านบน เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับมีไมค์ด้วย
ข้างหลังเอ็นได้อยู่ไหม
ข้างหลังเองได้อีกนะครับ แค่ดึงตรงนี้นะครับผมดึงสไลด์ขึ้น อ่าปรับเอนนอนได้นะครับ
และที่สำคัญนะครับเบาะนวดแปดจุดนวดได้สบายมากๆสุดยอดจริงๆครับ
สบายเลย คำสั่งเสียงครับใช้คำสั่งเสียงก็ได้
ดูเปิดสรุปนะครับ
อันนี้เป็นมูลรูฟ
บานใหญ่ๆบานใหญ่ๆเต็มๆ
แต่ว่ามีม่านบังแดดให้ สบายฮะ นี่ครับแล้วแอร์เนี่ยหาแอร์ไม่เจอใช่ไหมครับนี่แอร์เขาอยู่นี่ อ่าอยู่ข้างเสานะครับผมทั้งสองเสาเลยมีแอร์อยู่นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมช่องตรงกลางเราไว้ทำอุณหภูมิความร้อนความเย็นนะครับตรงนี้แล้วดูตรงสังเกตตรงไฟท้ายนะครับผมนี่ครับ AION Lightning นะครับผมมีสกรีนสวยมากครับผม ลงรายละเอียด detail ดีมากๆนะครับ อ่า แล้วก็เขามีระบบอ่าระบบเปิดท้ายไฟฟ้าด้วยโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสแต่เราแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับผมก็สามารถเปิดได้แต่ผมตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะข้างในมีอะไร อ่า อ่าตรงนี้มียางอะไหล่สำรองด้วยนะครับคอนเซปต์เดียวกันกับ Y Plus เลย AION V นี่เติมเต็มนะครับผมในจุดนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็โอเคครับผมอุ้ย นั่งได้ครับผม รับน้ำหนักได้ดีผมนี่หนักเยอะแล้วตอนนี้ <laughs> กินดีกินดีอยู่ดีนะครับแล้วก็ข้างหลังมีช่องจุดที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อ่ามีไฟส่องด้านหลังให้นะครับแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ โอเคครับผมเราดูกันรอบรถเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองขับกันเลยนะครับผมไป เดี๋ยวรถมากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันได้เลยนะครับผมตามผมมาได้เลย เชิญครับ
นี่ถึงขั้นต้องมีเปิดประตูให้กันเลยทีเดียว
อ่าเป็นไงผมพวกผมนี่บริการแบบ วี ไอ พี
เรามีทั้งสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โหมดที่ปรับ regen ได้จะมีแค่สองโหมด
อ๋อสองโหมด
คืออ่ะอย่างนี้สบายใช่ไหมปรับได้ถูกปะ
ครับ อ่า
สปอร์ตปรับได้ตึ้งตึ้งปรับประหยัดปุ๊บอ้าว
อ๋อประหยัดนี่คือมันจะปรับไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าเป็นสปอร์ตอ่าถ้าเป็น Eco Plus ก็ปรับไม่ได้
อ่า
อ่า ปรับไม่ได้ไม่พอ รถจะวิ่งที่ความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในโหมดประหยัดสุดถูกไหมครับ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นกรณีว่าเวลาที่คุณที่คุณแบบอ่าเรียกอะไรแบตเตอรี่ลดเหลือน้อย แล้วสถานีชาร์จยังอีกไกลเขาเป็นการ
ครับ อ่า
save คือความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ drop speed พัดลมแอร์ลง
อ๋อ drop speed พัดลมแอร์ลงด้วย
ใช่ Y plus เพราะ Y plus มันแรงม้าสองร้อยสี่แต่แรงบิดมันสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ
สองร้อยสี่เหมือนกันอ่า สองร้อยยี่สิบสี่ใช่
อ่าทีนี้พอเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาผมก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดโหมดประหยัดโดยที่ว่า
หมดประหยัด
ระหว่างที่คุณขับคุณพยายามคงคันเร่งไว้คงที่อย่าเพิ่งไปกดเพิ่มอะไรจนกว่าพอผมบอกให้กดก็คือกด
อ่า
ผมอยากให้คุณเห็นบางอย่างในการเปลี่ยนโหมด
อ่า
เพราะว่าการเปลี่ยนโหมดในการขับขี่เนี่ยโดยปกติ
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็คือเป็นการปรับ response การตอบสนองคันเร่ง
อ่า
แต่ V เนี่ยเหมือนปรับการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไปให้มอเตอร์ด้วย
อืม
อืมในช่วงความเร็วไม่เกินแปดสิบ
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าคุณกดคันเร่งคงที่ปุ๊บคุณเปลี่ยนโหมดปุ๊บรถมันต่างไปเลย
อ่า
แล้วโดยปกติอ่ะถ้าเป็นยี่ห้อส่วนใหญ่คือคันเร่งคงที่เปลี่ยนโหมดมันก็ยังเหมือนเดิมจนกว่าคุณจะแตะคันเร่งลงไปซ้ำ
อ่าใช่ครับ
อ่าถึงจะถึงจะเป็นการตอบตัวกระจกใสๆอย่างเงี้ยมันมีสองแผ่นประกบกันอยู่แต่ตรงกลางมันจะมีฟิล์มซ่อน
อ่า มีฟิล์มซ่อนอ่า
อ่าแต่เราจะเรียกจริงเราจะเรียกแค่สองชั้น
ครับ
นะครับส่วนสามบานหลังเป็นลูกเมียน้อยชั้นเดียวพอ
<laughs>
นะครับ แต่ที่ผมคุมคันเร่งดูดูขาผมนะผมคันเร่งคงที่นะไม่ได้กดเพิ่มนะแล้วผมเปลี่ยนเป็นสปอร์ตนะ
ได้ครับ อ่า อ๋อโอ้มันเร็วขึ้นมาทันทีเลย
เดี๋ยว อ่าก็ผมถึงบอกว่าเป็นเพราะการจ่ายไฟเข้ามอเตอร์ด้วยเดี๋ยวตอนคุณขับเองคุณจะคุณจะรู้สึก
อ่า ครับ
นะครับเช่นเดียวกับเรื่องแป้นเบรกเรื่องพวงมาลัยผมผมคงไม่บอกอะไรมากเพราะว่าทุกคุณขับคุณจะรู้แล้วว่าระหว่างอ่าสบายกับสปอร์ตน้ำหนักมัน
ครับ น้ำหนักจะเปลี่ยน
มันเปลี่ยน
อ่า
แต่แป้นเบรกเนี่ยคือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่ค่อนข้างเห็นชัดเพราะว่า
ครับ
การเปลี่ยนระหว่างจากมาตรฐานมาเป็นสปอร์ตเนี่ย มันเป็นการสั่งงานที่ตัว e booster ในการจ่ายแรงดันน้ำมัน
ครับ ครับ
ครับประมาณนั้น การสั่งงานด้วยเสียง ตอนนี้เท่าที่ลองอยู่ มีอันนึงสั่งงานไม่ได้แน่ๆคือเปิดปิดไฟหน้า
อ๋อเปิดปิดไฟหน้า
เพราะเปิดปิดไฟหน้าเราสามารถตั้งบนหน้าจอให้เปิดเป็นเปิดปิดออโต้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ปัดน้ำฝนลองแล้วได้
เป็นออโต้ ครับ อ่า
ตอนนี้จริงๆปัดน้ำฝนมันสามารถตั้งบนหน้าจอให้เป็นออโต้ได้เป็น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 เหมือนเวลาโดนโดนเม็ดฝนลงมาได้แต่ตรงสวิตช์มันไม่มีเท่านั้นเอง
ใช่ อ่าครับอ่าส อ๋อถ้าสวิตช์ใช่เป็นแบบว่าปรับเป็นที่สามเมตรเหมือนกันไหมพี่
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็หน้าจอก็สามารถตั้งได้
ใช่ไหมเป็นออโต้ ครับ
นะครับสั่งเปิดปิดปัดน้ำฝนสามารถใส่ตรงนี้ได้
อ่า
นะครับเท่าที่ลองนะ
แล้วก็ม่านบัง
ม่านสั่งเปิดได้กระจกประตูสี่บาน
ใช้เป็นคำสั่งเสียงได้
ว่ามีเด็กมานั่งบนรถแล้วไปกดเล่นกดหนึ่งทีแล้วปล่อยไม่ดับ
ไม่ดับอ่า
แต่ถ้ากดซ้ำอีกสองทีคือเป็นสามที รถเข้าเกียร์ N ครับ
อืม
ระวังอันนี้ระวังนิดนึงแต่เขาก็ safety อยู่แล้วว่า
ครับ
ถ้าคุณเห็นเด็กกดทีแรกก็บอกอย่ากดเล่นเท่านั้นก็จบ
อ่า ครับอ่า ได้เวลาผมขับแล้ว <laughs> ไม่ว่า
นะอยากรู้ว่าตู้เย็นเย็นไม่เย็นเอามือมาจับดู
โอเค นี่
โอ้ยเย็นน่ะ
อ่าได้เวลาขับของผมแล้ว
กินได้เลยไหม
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
เฮ้ยของเขา ของเขาเวลากินตอนทำงาน
นะ
โดนโดนโดนฝ่ายขายเมื่อวานเมื่อวานโดนฝ่ายขายขโมยสปอนเซอร์ไปหน้าต่อหน้าต่อตา
ชึบ
ฝ่ายขายนี่เดี๋ยวนี้เฮี้ยนกระถือลือนะ
โอเค
อ่ะ
งั้นผมขอขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะพี่
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยอะใช้ได้
ที่บังแดดอีกเรื่องที่ขายได้สำหรับลูกค้าสุภาพสตรีเพราะว่ามันเป็นไฟล้อมรอบ
อ่านี่ไฟแต่งหน้า
อ่า
เดี๋ยวนะปึ๊บอ่าปิดก่อนเดี๋ยวเราจะร้อนไปมากกว่านี้อันนี้
การผู้ขับขี่เหมือนในเหมือนในโอ
อ๋อ
เอส ที แต่ว่าแต่ว่าฟังก์ชันมันยังใช้ไม่ได้หรอก
อ๋อฟิวเอง อ๋อโอเค
ครับ
ต้องรออัปเดต โอเคครับก็
อ่าพร้อมเชิญได้เลยครับ
มา ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับ
ปึ๊บ อ่า โอ้นิ่มนะผมบอกเลยถ้าถ้าขับเองอ่ะรู้สึก feel มันนิ่งนิ่มเหมือนเหมือน Y Plus ละกันแต่ว่าน่าจะดีกว่าถ้าโดยส่วนตัวนะอาจจะแค่คิดไปเองหรือเปล่า โอ้แต่รถไหลดีมาก
อ่า ไปครับไป ไปแล้วชิดซ้ายเลยครับ
อ่า อ๋ออันนี้ความเร็วเกินยี่สิบห้าปั๊บมันจะล็อก
ใช่ครับเราสามารถตั้งให้ล็อกได้
อ่า ครับผม เดี๋ยวนะอันนี้ก็
ไฟเลี้ยวแล้วไฟเลี้ยวเรียบร้อย
โอเค
ครับแต่มันจะไม่ดีดกลับคุณต้องดีดกลับเองเพราะว่ามัน
อ๋อต้องดีดกลับเองใช่ไหม
เพราะว่ามันติดเรื่อง lane watch จริงๆจริงๆคุณสามารถทำเป็นเป็นแบบแลบแป๊บสามวิได้กดเบา
อ่า
ๆเห็นไหม
ชื่อ อ่าแต่การการอ่าไฟเลี้ยวจะไม่เหมือนกับ Y Plus
อ่าใช่
อ่าเพราะว่า Y Plus พอมันกดมันจะลงไปสุดได้เลยแต่อันนี้มันจะ
ใช่ อันนี้อันนี้มันเรื่องให้กระพริบสามวิได้
อ่าแต่เราต้องตบตบเก็บเอง
ใช่ แต่การการคันเกียร์เหมือน Y Plus แต่คนละสี
อ๋อ ปึ๊บปึ๊บ
ดันลงมานิดเดียว
อุ๊ยอุ๊ยโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับดันลงดันลงมานิดเดียวมันมันก็นั่นแหละนิดนิดเดียว
อ๋อต้องตบลงนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอเค อันนี้เดี๋ยว
อ่ะไปเลยครับลองลองลองขับลองขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เองเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะบอกจำความรู้สึกไป
อ่ะ โอเคได้ครับ อ่า อันนี้ผมเหยียบแตะคันเร่งค้างไว้นะ
อ่า อ่าหมดประหยัด
อ่าโอเคมันจะหน่วงมันจะหน่วงลงนะครับผมอันนี้
แต่ถ้าอยากได้ความความเร็วเท่าเดิมคุณต้องกดคันเร่งเพิ่ม
โอเค อ่า เลยไปแล้ว
ศูนย์ศูนย์ถึงร้อยศูนย์ถึงร้อยมันเจ็ดจุดเก้าครับแต่ว่าแต่ว่าเราเรามันจะอยู่ในโหมดสปอร์ตมันจะอยู่ในโหมดสปอร์ต
<laughs> ลืมเมื่อกี้ เจ็ดจุดเก้า อ๋ออ่าอันนี้โหมดนี้ก็เหมือนคล้ายๆ iPaddle เลย
ใช่
อ่าเหมือน iPaddle เลยเหมือน feel ของ Y Plus iPaddle เลยโหมดนี้ถ้าโหมดประหยัดนะเพราะว่ามันจะเบรกให้เองใช่ปะ
ใช่ครับชะลอความเร็วให้เองแต่ว่าไม่ได้เบรกจนหยุดสนิทเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
ครับ
ตัวนี้มีหยุดหยุดถึงหยุดสนิทไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่สนิทครับไม่มีไม่มี
ไม่มี อ่า แล้วโหมดประหยัดสุดนะครับพี่
โหมดประหยัดสุดอ่ะก็ก็จำกัดเรื่องของความเร็ว
อ๋อจำกัดเรื่องความเร็ว
นะครับจริงๆเหมือน
มันจะเหมือนกัน
Eco Plus เหมือนใน Eco ปกติแต่แค่จะจำกัดความเร็วของตัวรถให้วิ่งได้ไม่เกิน เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการปรับในเรื่องของการจ่ายกระแสไฟเข้าในตัวรถในเรื่องของระบบปรับอากาศในเรื่องของตู้เย็นอะไรต่างๆเพื่อเป็นการ
อ๋อ อ่า save
save ไฟ
อ่า save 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 ตัวแบตเตอรี่เนาะก็
ใช่
ก็คือทุกอย่างมันจะเบาลง
ใช่ครับ
อ่า
เพื่อให้กรณีเช่นว่า แบตเตอรี่เหลือน้อยแต่สถานีชาร์จยังอยู่อีกไกลทำให้คุณสามารถวิ่งไปถึงสถานีชาร์จได้
อ่า โอเค
ครับ
เยี่ยม อุ้ยเรายังไม่ได้ลองเหยียบแรงเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้า
<laughs> นี่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป้นเบรกก่อน
ได้ครับอ๋ออันนี้แป้นแป้นเบรกนี้นะครับก็ตัวนี้แป้นเบรกนี้ก็คือแบบมาตรฐานนี่ก็จะมันจะเขาเรียกว่านุ่มๆหน่อย smooth smooth แต่ถ้าเป็นสปอร์ตก็คือเวลาเราขับเร็วๆอย่างเงี้ยเอาอยู่
ใช่เบรกจะไวขึ้น
อ่า
ลองลองลองแตะดูอีกครับเบรกมันจะ
อ่า โอ้โหโอ้โหเบรกปั๊บเบรกเลย
ของเดิมของเดิมมันจะต้องมันต้อง
ของของเดิมมันจะนื้อ
ใช่
เลื่อนๆไปแบบ smooth smooth
อ่ะลองแตะคันเร่งไปเรื่อยๆนิ่งๆนิ่งๆไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า นิ่งๆนะครับอันนี้แตะนิ่งๆนะไม่ได้ขยับเลยโอ้โหรถพุ่งเลย ปรับโหมดสปอร์ตปรับรถพุ่งทันทีเลย อ่า แต่ว่าแตะเหมือนเดิมนะเมื่อกี้แต่ความเร็วแรงขึ้นเยอะเลย อ่า
กดลองกดดูลองกดดู
อุ้ยชิบชิบชิบอันนี้เด้งนิดนึงนะพอดีผมไม่เห็น <laughs> โทษที
ลองกดเลยกดเลยกดเลย
ปื๊ดอือเอาอะ เหยียบได้อยู่เหยียบได้อยู่แต่ว่าทางมันแคบ อ๋อตัวนี้จะมีโหมดงีบ
มี
ก็
นี่ครับ
เป็นฟังก์ชันที่ว่าเหมือน เอช ที เลยที่ว่าเปิดปั๊บแล้วเบาะมันจะสไลด์เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับสไลด์แล้วก็พับเอนให้เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลย อ่า โอเค ว้าบ ข้างหลังไม่เวียนหัวใช่ไหมครับ <laughs> อ๋อมีไฟไฟตัดหมอกอันนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ตัดหมอกหลังตัดหมอกหลัง
อ่า
ไฟหน้าปรับสูงต่ำของของโหมดไฟต่ำได้
อ่า
นะครับแล้วก็มีไฟ ไฟ auto high beam ให้ตรงไปก่อนตรงไปก่อนเดี๋ยวเลี้ยวแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฟุตบาท
ครับ ได้ครับ
ใส่ได้เลยครับไป
อ่า ฟืบโอเค
Wireless Charger จะอยู่ด้านซ้ายนะครับอยู่
อ๋อ wireless charge อยู่ด้านซ้าย
ด้านขวา แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A กับ Type C ให้อย่างละหนึ่ง
ครับ
พร้อมช่องเสียบ Power Outlet เหมือนที่จุดบุหรี่แหละ
อืม อ่า
อ่าแล้วก็ด้านหลังจะมี Type C ให้อันหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตู้เย็นสามารถปรับได้สามจุดก็คือจากจากสวิตช์ด้านหลังหน้าจอที่คุณเห็นด้านหลัง
ครับ
จากในหน้าจอกลางนะครับแล้วก็ในแอปพลิเคชัน
อืม อ๋อปรับผ่านแอปได้ด้วย
ในมือถือ ได้
สำหรับตู้เย็น
ครับแล้วก็ตู้เย็นสามารถตั้งได้ว่าจะให้ปิดการทำงานแบบใดดับพร้อมรถเลยไหมหรือว่าจะตั้งให้พอรถดับไปแล้วจะให้ตู้เย็นทำงานต่ออีกกี่ชั่วโมงจน
อ่า อืม
สามารถตั้งได้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ก็คือรถสามารถเปิดตู้เย็นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่แล้วถ้าลูกค้ากลัวว่าอ้าวเปิดตู้เย็นไว้ตลอดนี้ทั้งคืนมันไม่กินแบตเหรอน้อง ศูนย์จุดห้ากิโลวัตต์ครับ
ศูนย์จุดห้า
ต่อหนึ่งชั่วโมงครับถือว่าไม่เยอะ
โอ้ ต่อหนึ่งชั่วโมงโอ้น้อยมากครับ
ครับ น้อยมากน้อยมากน้อยมาก
อ่า แหมไม่กล้าเหยียบเหยียบได้ไหมเนี่ย
เหยียบเลยเหยียบเลยระวังเนินลูกกันหน้าข้างหน้าเท่านั้นเองเบรกให้ทันเท่านั้นอ่ะแบบ
อ๋อโอเคปั๊บ ชึบ โอ้ถ้าถ้าเป็นเบรกแบบสปอร์ตแล้วขับโหมดสปอร์ตเวลามันขับเร็วๆหรือว่าเบรกเงี้ยมันจะไม่ มันจะเอาอยู่อ่ะมันจะรู้สึกว่านิ่ง
มันตอบสนองไวกว่า
อ่ามันตอบสนองไวกว่าอันนี้เลี้ยวขวาใช่ไหมครับเอาตรง
ตรงครับ
ฟึบ อ่าขออนุญาตเลี้ยว ลงทางฮะ
อ่าตรงไปเลยครับตรงไปเลยตามทางได้เลย
เขาเขากำลังส่งใหญ่ให้แล้ว เขาบอกกดกดเพิ่มไป
ปึ๊บโอ้นี่ถ้าสมมติว่าขับแบบ อันนี้แบบพูดตามตรงนะ ถ้าลูกค้าแบบว่าขับแบบ เร็วๆลุยๆนะ อันนี้ตอบโจทย์มาก
ใช่ อ่าแล้วแบตเตอรี่อ่ะที่ทาง AION เคลมไว้ว่าชาร์จครั้งหนึ่งได้หกร้อยสองถึงหกร้อยสี่กิโลใช่ไหม
ครับผม
พอถ้าลูกค้าถามว่าอ่ะแล้ววิ่งจริงใช้งานได้เท่าไหร่หรอ
ครับ
บอกไปเลยครับประมาณห้าร้อยห้าสิบตามมาตรฐาน
อืม
ดับเบิลยู แอล ที พี หักไปเลยห้าสิบโล
อืม หักไปเลยห้าสิบโล
แต่ว่าจะได้มากหรือได้น้อย
อยู่ที่เท้า
อยู่ที่เท้าอยู่ที่แรงดันลมยางอยู่ที่สัมภาระสัมภาระ
อ่า อ่า
นะครับมาครับมา
มือถ้าขับดีขับดีเลยอะขับดีมาก อ่า เดี๋ยวมาดูวงเลี้ยวกันนะ ขออนุญาตนะครับ
ครับเอาเลยครับ
อุ้ย นี่กินแค่เลนสอง
อ่าล้อยาว ก็ไม่ได้หมายความว่ารถจะเลี้ยวรถจะต้องเลี้ยววงเลี้ยวเยอะ
สำหรับคนที่กังวลใจนะครับผมโหมดลากจูงนะครับมีแน่นอนนะครับเจ้า AION V นะครับโหมดลากจูงมีนะครับ โหมดตั้งค่าตอบสนองของเบรกนะครับก็มีโหมดบังคับเลี้ยวก็มีนะครับผมบอกเลยว่าคมจัดๆเลยนะฮะแล้วก็มีระบบเสถียรตัวรถด้วยนะ ในเรื่องประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมในรถคันนี้นะครับให้มาด้วยเหมือน Y Plus เลยมีแบบเปิดเสียงกับไม่ปิดเสียงนะครับผมแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนเดิมเลยนะครับมีโหมดถนอมด้วยแล้วก็เครื่องปรับอากาศนะครับผมตรงนี้เนี่ยกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนนะครับส่วนตู้เย็นนะครับสามารถทำความร้อนทำความเย็นแช่ฟรีซได้ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะ ต่อมาเป็นระบบไฟนะครับผมไฟเนี่ยจะมีอัตโนมัติหมดเลยอันนี้สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ที่กล่าวไว้เบื้องต้นตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะและในส่วน Ambient Light นะครับผมเขาใส่มาแบบจัดเต็มเลยนะครับผมเต็มห้องคอนโซลของในตัวรถเลยนะครับบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับส่วนล็อกประตูเด็กจะไม่มีนะครับต้องล็อกแบบ manual เอานะและต่อมานะครับผมในส่วนของ Memory Seat ของตัวรถนะครับผมตรงนี้จะมีโหมดสองโหมดนะครับผมสำหรับคนขับมีเตียง King Size ส่วนผู้โดยสารจะมีเดินหน้าในคลิกเดียวแล้วก็เตียงเดี่ยวข้างคนขับนะครับเบาะมันจะปรับเองได้เลยในส่วนของการปรับกระจกข้างนะครับทำเหมือนกันกับแบบ เอช ที เลยในส่วนของตัวเบาะนะครับผมมีทั้งระบายอากาศและก็เพิ่มความร้อนนะครับผมปรับตามอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ
และใส่ระบบนวดมา ห้า รูปแบบ สาม ระดับเหมือนเดิมเลยนะครับ
ในโหมดฟังก์ชันการขับขี่ของ Adigo นะครับสามารถมาตั้งค่าได้ปกติเลยและใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยได้เหมือนเดิมนะและที่สำคัญหน้าจอนะครับผมตรงนี้มี HERE Map อยู่นะครับผมก็รองรับแผนที่นะครับและสามารถลง widget ได้เยอะขนาดนี้เลยนะการคงสภาพการใช้ไฟฟ้าก็ทำได้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะนอนในรถนะครับตรงนี้เนี่ยห้องเครื่องจะประมาณนี้เลยครับสำหรับหน้าตาของห้องเครื่องนะครับตรงนี้ออกแบบมาเพื่อสำหรับคนไทยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่สอบถามมาคร่าวๆนะครับเพราะว่า ตัวแท้งตัวนี้นะครับ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับผม แต่ว่าด้านบนเราก็มีที่ปิดให้เรียบร้อยนะครับผม ค่อนข้างคิดมาดีนะครับ เหมาะสำหรับเมืองไทยครับ บ้านเรามันใช้เยอะจริงๆ ส่วนด้านหน้านะครับผมกระจังด้านหน้าสวยจริงๆครับ แต่ว่าก็อาจจะมีชุดแต่งมานะครับ เพื่อป้องกันในส่วนของการหินดีดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมดูโฉมโดยรวมๆแล้วนะครับผมค่อนข้างดูบึกบึนแล้วก็มีออกแอบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับผมถึงเขาจะเป็นรถ SUV ก็ตามนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับดูแล้วดุดันเหมือนกันนะครับ ยังไม่พอนะครับผมก็ยังค่อนข้างแอบใส่ความเป็นสปอร์ตนะครับผมมีตูดเป็ดเล็กน้อย และก็มี rack ที่สูงขึ้นมาอีกนะครับรองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกันเลยนะครับ ฟังก์ชันรถเขาให้มาแบบจัดเต็มขนาดนี้แล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมลองเข้ามาสัมผัสตัวรถดูได้นะครับผมผมบอกเลยว่าประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ และแคมเปญจองก่อนงาน Motor Expo นี้นะครับผมผมบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับลูกค้าที่จองไปนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับผมสำหรับคนที่คิดจะซื้อรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตนะครับหรือว่าคันต่อไปนะครับผมที่ราคาแตะล้านหรืออาจจะไม่ข้ามล้านนะผมบอกเลยว่าคันนี้สุดในสุดแล้วนะครับรองรับ Supercharger สามร้อย กิโลเมตรนะครับผมภายในแค่ สิบห้า นาทีเองนะครับแถมความทนทานของตัวรถนะครับผมยังรองรับในตัว Euro เอ็น แคป ด้วยนะครับผมตรงนี้ได้ระดับ ห้า ดาวเลยนะ ความปลอดภัยเป็นเลิศจริงๆ วัสดุในการประกอบรถนะครับผมมีทั้งชิ้นส่วนโครงเหล็กจากเรือดำน้ำเลยนะ ผมบอกเลยว่าโคตรหนาโคตรดีนะครับและออกแบบดีไซน์มาเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในรถโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมผมใส่เบอร์ไว้นานแล้วครับ ติดต่อผมมาได้เลยอย่ารีรอนะครับผมผมพร้อมที่จะให้บริการและส่งมอบลูกค้านะครับผมเมื่อรถมาถึงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมให้ทางผมเซลนันคนนี้นะครับผมดูแลกับลูกค้าตลอดไปแบบนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและ AION อยุธยาพร้อมที่จะดูแลทุกท่านแล้วนะครับผมเจอกันนะครับ